สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิมาแกงหอยจูบจ้ะ ส่วนผสมก็มีพริกแกงจ้ะ มีพริกกระเทียม ตะไคร้ แล้วก็ข้าวเบือ หอมแดงตำร่วมกันจ้ะ แล้วก็มีรสดี อันนี้เครื่องปรุง ก็มีน้ำปลาร้านัวๆ ก็มีน้ำปลา แล้วก็มีเนื้อหอย เนื้อหอยที่เราแกะออกแล้วนะจ๊ะ แล้วก็มีผัก ผักกาด ผักดอกกวางตุ้ง ผักชีลาว แล้วก็ใบแมงลัก ผักอีตู่เนาะ วันนี้จะอ่อมหอยนะจ๊ะ ไปอ่อมกันเลยจ้า ต้มน้ำให้เดือดจ้า ใส่ข่ากับใบมะกรูดลงไป ใส่เครื่องแกงลงไปจ้ะ ที่เราตำไว้เนาะ ใส่เครื่องแกงลงไป กลิ่นหอมเครื่องแกงมาแล้วจ้า ปรุงเลยจ้ะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆลงไป ใส่ชูรสตามชอบจ้ะ ใส่รสดี ใส่น้ำปลานิดหน่อย รอให้น้ำเดือด หอยเราก็ต้มสุกแล้ว รอให้น้ำเดือด เอาหอยลง ผักลง พอน้ำเดือดดีแล้ว ใส่หอยลงไปเลยจ้ะ หอยจุ๊บ ใส่หอยจุ๊บลงไปเลย หอยต้มสุกอยู่แล้ว ทีนี้เราก็ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ ผักกาดลงไปที่เราชอบ ผักเหลือๆเมื่อวานจ้ะ ดอกผักกวางตุ้ง ใส่ตามชอบเลย โอ้ย น้ำลายไหลแล้ว หอมมาก หอมหอมพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ยุบลงไป เครื่องแน่นมากเลย เครื่องแกงข้น ชีลาวลงไปจ้า ใส่ผักได้หลายจ้า มักกินผักได้หลายหอมๆ ใบอีตู่ลงไปจ้า ใบแมงลัก เดี๋ยวมันก็ยุบ เสร็จแล้วจ้ะ อ่อมหอย อ่อมหอยขม ทำกินง่ายๆ ตามสไตล์เจ๊คอนเฟิร์มจ้า เดี๋ยวซิมเบิ่ง ซิมน้ำก่อน แซ่บแล้ว นัวนัวนัวปลาร้า พร้อมเสิร์ฟจ้า มาจ้า อ่อมหอยขม เครื่องแน่นๆ ผักเยอะๆ แซ่บๆ นัวๆ ร้อนๆ เลยจ้า มาจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อ สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายที่รักสุผู้สุคน มื้อนี้เฮามากินอ่อมหอยจ้ะ อ่อมหอยจูบ หอยจูบ อ่อมหอยจูบ อันนี้แกะไว้เมื่อวานจ้ะ ต้มแล้วก็แกะไว้ เอามาอ่อมใส่ผักหลายๆ มาจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อ ฮ้อนคักเด้อนี่ ส่วน แซ่บจ้ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวจ้ะ อากาศเป็นสีเย็นๆ ซดน้ำมันฮ้อนแซ่บมีแฮง คันแกะแล้วเอามาอ่อมมันก็กินง่ายจ้ะ ซดน้ำมันฮ้อน มันฮ้อน ดอกผัก ควันห่วยๆ เลย ฮ้อนแฮง ลวกปาก ฟ้าวหลาย ควันห่วยๆ ซาวกินก่อน มันฮ้อน ฮ้อนแฮง ใส่ผักหลายๆ จ้ะ เครื่องแน่นๆ ใส่ข้าวเบือบ่หลายจ้ะ บ่มักข้นหลาย กำลังพอดี แซ่บคัก ใส่ผักกาดเหลือๆเมื่อวานจ้ะ เมื่อวานอยากกินหอย ตำถั่ว บ่มีใบชะพลูใส่ อันนี้ก็แซ่บแล้วจ้ะ ซดน้ำมันฮ้อน กินผักหลายๆจ้ะ ดอกผักกวางตุ้งออกหวานๆ อ่อมใส่หอยโอเคแซ่บอยู่จ้ะ ใส่ได้อยู่ อ่อมกินง่ายๆจ้ะ คำใหญ่ๆ ใส่ผักหลาย ใส่เครื่องแกงหลาย เข้มข้น นัวน้ำปลาร้า บ่เน้นข้าวเด้อจ้ะ เน้นผัก แซ่บคักจ้า มื้อนี้อ่อมหอยขม หอยจุ๊บเนาะ ใส่ผักเยอะๆ แล้วก็น้ำปลาร้านัวๆ แซ่บๆ มื้อนี้จ้ะ อ่อมตามสไตล์เจ๊คอนเฟิร์มเนาะ ทำกินแบบง่ายๆ จ้ะ ขอบคุณคุณแม่บุญนะคะ ที่ฝากหอยจุ๊บมาให้เนาะ แซ่บๆ จ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้ว สวัสดีค่ะ